อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งวิธีดูแลบอนสีในหน้าร้อนที่เรานำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็คือการดูแลบอนสีในตู้ช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆจนอุณหภูมิเกือบถึง สี่สิบ แบบนี้เนี่ยเราต้องเปิดตู้ไว้เพื่อระบายความร้อนค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นตู้ขนาดเล็กนะคะ ก็สามารถ แง้มพลาสติกคลุมตู้ขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นโรงเรือนใหญ่แบบเราเนี่ยก็แง้มประตูหรือว่าเปิดประตูตู้ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะก็คือเราต้องทำการลดอุณหภูมินะคะทำให้ตู้เย็นลงโดยการฉีดน้ำให้เป็นละอองฝอยนะคะ บนหลังคาตู้ค่ะ นี่นะคะ แต่เราจะไม่ลดน้ำโดยตรงนะคะ เราจะไม่ลดน้ำไปที่ต้นบอนสีโดยตรงค่ะ แต่เราจะฉีดน้ำเป็นละอองฝอยเนี่ยลงบนหลังคานะคะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้ตู้อบบอนสีของเราเย็นลงค่ะ นอกจากฉีดน้ำลดด้านบนหลังคาตู้แล้วนะคะ พื้นรอบๆตู้เนี่ยเราก็สามารถทำการฉีดน้ำนะคะ เพื่อระบายความร้อนได้ค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างตู้เนี่ยก็ฉีดไปด้วยเลยค่ะ สาเหตุที่ว่าเราต้องมาฉีดน้ำเพื่อระบายความร้อนของตู้อบบอนสีก็เพราะว่าถ้าอุณหภูมิของตู้บอนสีสูงเกินหรือว่าร้อนเกินไปนะคะ หรือว่าได้รับแสงแดดที่เยอะเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้บอนสีมีอาการเฉา ก้านแบะ ใบหุบได้ค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการปลูกบอนสีเนี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ นอกจากบอนสีที่ต้องฉีดน้ำลงด้านบนตู้เพื่อลดอุณหภูมินะคะ โชคเก้าชั้นก็เช่นเดียวกันค่ะสำหรับพื้นที่วางโชคเก้าชั้นนะคะ เราก็ต้องฉีดน้ำนะคะ เพื่อระบายความร้อนด้วยค่ะ เขาจะได้ชุ่มชื่นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากฉีดน้ำนะคะ ก็สามารถติดสปริงเกอร์นะคะ หรือว่าถ้ามีงบหน่อยเนี่ยก็สามารถซื้อเครื่องพ่นไอน้ำมาติดตั้งไว้ที่ตู้บอนได้ค่ะ ฟางคุณแม่เป่งก็จะนำเคล็ดลับเทคนิควิธีการดีๆนะคะ ในการดูแลบอนสีในช่วงหน้าร้อนมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าขอเวลาให้เราได้ทำการทดลองใช้จนแน่ใจว่าได้ผลจริงนะคะ ได้ผลดีเราถึงจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟางคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ